สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอี่ยวนะครับ
ผมเซลอาร์ตนะครับ
ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่อีซูซุปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์นะครับ
ใช่ครับวันนี้เราก็เจอกันเช่นเดิมเนาะ
ครับผม
ถ้าเกิดท่านลูกค้าที่ว่าเคยดูอยู่แล้วก็จะเห็นเราสองคนอยู่บ่อยๆนะครับ
ใช่ครับวันนี้เราก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมรถของเราก็คือคันนี้เลยนะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่น D-MAX
Space Cab
Space Cab 1.9 ตัว S
1.9
นะครับ
ตัวนี้เป็นโฉมใหม่เลยนะพี่เอ๋นะ
ใช่ครับ
โมเดล 2022
ก็คือจะเปลี่ยนกระจังหน้ามา
ครับ
ครับเปลี่ยนกระจังหน้ามา
เปลี่ยนกระจังหน้ามา ก็ดูดุขึ้นนะพี่เอ๋นะ
ใช่ครับ
ผมว่าดูดุขึ้น
ครับ
นะครับวันนี้เราก็จะมาดูตัวนี้มันเป็นตัวเริ่มต้นนะพี่เอี่ยว
เป็นตัวเริ่มต้นของตัว Space Cab นะครับซึ่งราคาก็จะถูกที่สุดละตัวนี้ครับ
ใช่ ถูกที่สุดแล้วก็ผ่อนถูกที่สุดด้วยว่าได้เลยสบายสบายนะพี่เอี่ยวเนาะ
ใช่ใช่ครับ ก็สำหรับคนที่งบน้อยไม่อยากผ่อนแพงก็เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับอีกหนึ่งตัวเลือก
ครับผม ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับคันนี้
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะวันนี้เราคัน
ก็คันนี้เป็นสีขาวนะครับขาวธรรมดาไฟหน้าก็จะเป็นแบบหลอดนะครับ เป็นตัวเริ่มต้น
แบบฮาโลเจนธรรมดาเลย
ฮาโลเจนธรรมดา
ใช่
ครับไม่มีไฟตัดหมอกมาให้
ไม่มีไฟตัดหมอกตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกครับแต่ส่วนขายดีนะพี่เอ๋ทางเราขายตัวนี้ดีนะครับ
ครับ ใช่ครับเราก็จะจัดโปรโมชั่นพร้อมแม็กให้ไปเลยแต่งสวยๆออกจากโชว์รูมไปเลยนะครับ
มันเป็นตัวเริ่มต้น พร้อมแม็ก ครับ
ซึ่งล้อตัวนี้จากโรงงานก็จะเป็นล้อกระทะเหล็กนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ลูกค้า สั่งเปลี่ยนแม็กใส่โปรโมชั่นพร้อมแม็กเลยครับคันนี้
ส่วนมากลูกค้าเรานิยมจะเปลี่ยนแม็กถ้าเป็นตัวนี้นะครับเกรดนี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
นิยมเปลี่ยนแม็กเราก็มีบริการเปลี่ยนล้อแม็กก็คือจัดทรงให้ด้วยเอาพูดง่ายๆ
จัดส่งให้เรียบร้อยใช่ครับ
จบออกจากศูนย์เลยนะพี่เอา
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้ลูกค้าเขาต้องการแบบว่าเปลี่ยนแม็กกับยาง
ซึ่งคัน ใช่
แต่ยังไม่ได้จัดทรงเท่านั้นเอง
ครับ
ลูกค้าต้องการแบบนี้ไปก่อนนะครับแต่ถ้า
เดี๋ยวให้ดูแม็กนิดนึงครับ
ให้ดูแม็ก
แม็กก็จะเป็นขอบ18นะครับอาร์ตเนาะ
ใช่ครับ
ขอบ18
เป็นขอบ18
เป็นงานของ N5 SE ครับ
ตัวนี้ขายดีแล้วก็พูดง่ายๆว่าสวยนะพี่เอ๋ลูกค้า
สวยครับ
request กันมาเยอะ
เป็นลายที่ลูกค้าใช้เยอะนะตัวนี้นะครับ
ใช่ คือมันใส่กับรุ่นไหนมันก็หล่อนะพี่เอ๋
ครับ
มันหล่อ
ครับนอกจากแม็กแล้วอุปกรณ์อื่นๆที่ วันออกรถ
ทางเราติดตั้งให้ออกรถ
ติดตั้งให้ก็จะมีฟิล์มนะครับ
ฟิล์มรอบคัน
ฟิล์มรอบคันครับฟิล์มก็จะเลือกได้ว่า40 60 หรือว่า80นะครับ
สามารถเลือกความดำได้
ติดกรอบป้ายทะเบียน
ความเข้ม
ข้างในก็จะมี
พยางปูพื้น
ผ้ายางปูพื้น
แล้วก็เบาะแคป
เบาะแคปใช่ครับ
ฝั่งท้ายก็มีกระบะ liner
กระบะ liner
กับน้ำมันรถ
น้ำมันก็เติมให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ
ใช่ครับเราเติมให้เรียบร้อย ก็ วันรับรถเราก็ลูกค้าไม่ต้องเตรียมดอกไม้มา
เรามีบริการให้นะครับ
<laughs> มีบริการให้อยู่แล้ว
ครับ
<laughs> จริงๆมีบริการให้มากกว่านั้นอีกนะพี่เอ๋นะของแถมของแจกอะไรนะ
ครับผม
ทางเรามีบริการให้เต็มที่ครับ
ครับ
แล้วส่วนเรื่องราคาครับพี่เอ๋
ตัวนี้ราคา 610,000 บาทนะครับ 610,000 บาท
610,000 บาท
รุ่นนี้จะมีด้วยกัน2สี
สองสี
ก็คือสีขาว
สีขาวกับสี
สีบรอนเงิน
บอลเงิน
บรอนเงินจะเพิ่มมา 7,000 ครับก็เป็น
7,000
617,000 บาท
617,000สีขาว 610,000 บาทนะครับสีบอลเงินจะเป็น 617,000 บาท
ครับ ส่วนแนะนำโปรโมชั่นนิดนึงครับตัวนี้ออกรถเท่าไหร่ครับเริ่มต้น
ตอนนี้ก็เริ่มต้น 29,000 พร้อมแม็กจบเลยนะครับจบที่ 29,000 บาท
ครับ
ผ่อน7 ปี 9,036 บาท
ครับผม
โอเค7 ปี 9,036 บาท
ครับ
ก็แคมเปญของเราก็เหมือนเดิมเช่นเคยก็ สำหรับตัว S ก็ขับฟรี90 วันนะพี่เอ๋ นะครับ
ก็มีตัวเลือกให้ถ้าลูกค้าอยากขับฟรี 90 วันก็มีให้นะครับ
มีตัวเลือกให้ ใช่ครับถ้าลูกค้าต้องการก็ปรึกษากับที่ปรึกษาการขายได้เลย
คือ 29,000 ก็คือจบเลย
จบเลย
มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีกไหมครับ
ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นก็ 29,000 นี่คือรวมค่ามัดจำป้ายแดงนะครับแต่ถ้าเกิดอันนี้คือจบแล้วนะ
ลูก จบแล้ว
แต่หลังจากนั้นคือได้จดทะเบียนได้ป้ายขาวลูกค้าได้เพิ่มได้คืน 3,000 บาท
ครับ
ก็เท่ากับว่ารถคันนี้เราออกรถแค่ 26,000 เอง
26,000 ใช่ครับ
ใช่ 26,000 บาทก็ คุ้มนะพี่เอ๋นะ
ประกันพร้อมจดทะเบียนพร้อมป้ายแดงพร้อม
ใช่ประกันทะเบียนพร้อม ถูกต้อง
จองเท่าไหร่ครับคันนี้
จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้น
1,000บาทนะครับใช้เงินจอง
จบ
1,000 บาท
ใช่จองทำสัญญา 1,000 บาทลูกค้ารอรับรถได้เลย
ครับ คันนี้ ออกได้ทุกอาชีพไหมครับ
ออกได้ทุกอาชีพครับก็
ครับ สมมติว่าถ้าเป็นบริษัทโรงงานเขามีต้องใช้อะไรบ้าง
ก็ เอกสารใช้สำเนาทะเบียนบ้าน4ใบ สำเนาบัตรประชาชน4ใบ สลิปเงินเดือน ย้อนหลัง 3-6 เดือนหรือถ้าไม่มีก็ใช้หนังสือรับรองเงินเดือนได้ครับแล้วก็ statement 6 เดือนครับ statement ก็ไปขอที่ธนาคารได้เลย
ครับ
ปรึกษาได้ครับไม่ยากไม่ยากออกรถง่ายไม่ได้ยุ่งยากเลยลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
ถ้าไม่ติดแบ็คลิสต์อะไรจริงๆนะครับก็คือผ่านอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ผ่านอยู่แล้วครับผ่านอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลย
ครับผม ก็นอกเหนือจาก แคมเปญที่เรากล่าวมาก็จะมีส่วนลดอื่นๆเพิ่มเติมก็จะมี ครอบครัว ISUZU
ครอบครัวอีซูซุ 5,000 บาท
นะครับ 5,000 บาท
นะครับพี่เอ๋แล้วก็มี
แล้วก็ผู้ผลิตชิ้นส่วน
ผู้ผลิตชิ้นส่วน
อีก 30,000 บาทนะครับ
ได้ 30,000 บาทนะครับถ้าลูกค้า
สามารถโอนสิทธิ์คนในให้คนในครอบครัวได้
ใช่
ครับ
ถ้าเป็นครอบครัวอีซูซุก็สามารถโอนสิทธิ์ได้นะพี่เอ๋
ใช่ครับ
นะครับจะได้ไม่เสียสิทธิ์สอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับเดี๋ยวเราจะได้เช็คให้นะพี่เอ๋
ครับ ครับ
แล้วก็ลูกค้าที่เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนนะครับ ลูกค้าไม่มั่นใจสอบถามเข้ามาเลยได้เลยนะพี่เอ๋นะ
ก็แจ้งชื่อบริษัทมาหรือว่าถ่ายรูปพนักงานมาก็ได้เดี๋ยวเราเช็คให้นะครับ
ครับ ใช่ใช่
ครับผม
ว่าได้สิทธิ์ไหมจะได้ไม่เสียสิทธิ์
ใช่ครับ แล้วก็
ครั้ง
ถ้าลูกค้าสนใจ อยากสอบถามรุ่นอื่นๆ
อืมครับใช่
เพราะว่า อาจจะมีรุ่นที่สนใจเป็น Cab 4 ตัวยกสูง หรือว่ารุ่น
สี่ประตู
X Series อะไรเงี้ยนะครับ ก็
MU-X อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
inbox เข้ามาทางเพจของเรานะครับ ISUZU ปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์นะครับ
สาขาศรีมหาโพธิ์ใช่
เราก็จะมีแอดมินคอย ดูแลอยู่นะครับ แล้วก็ให้เจ้าที่เซลล์ติดต่อกลับไปนะครับ
ใช่ครับ ใช่เดี๋ยวจะมีที่ปรึกษาการขายติดต่อกลับไปหาลูกค้าให้รายละเอียดลูกค้านะครับ
ครับ
ใช่
สำหรับลูกค้าที่จะออกรถในช่วง
ปลายปีนี้แล้วใช่
ปลายปีนี้เนาะก็ใกล้แล้วนะครับเดือนนี้เดือน
พฤศจิกาเดือนหน้าธันวาแล้วอีกไม่กี่วัน
พฤศจิกาแล้ว ธันวาแล้วนะครับก็เหลือเวลาอีกไม่มากก็รีบตัดสินใจนะครับ
ครับ
ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ทางเพจอีซูซุปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์นะครับพวกเรายินดีให้บริการนะครับผม
สาศรีมหาโพธิ์นะครับ โอเคครับวันนี้เราสองคนจากไปก่อนนะจากไปพร้อมสายฝนนะพี่เอ
ฝนมาแล้วครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เดี๋ยวไม่สบายนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ